ขอสวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาแนะนำโรงแรม Green Hotel and Resort Green Hotel and Resort Khon Kaen also have a conference room. วันนี้มีประชุมครับก็จะมาลองดูว่า ห้องเป็นยังไงบ้างเนาะมีอหย่างแน่เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลย สวัสดีครับพี่ ไปชมห้องพักกันครับ ห้องพัก Green Hotel นี่เขาจะโชว์ห้องอะไรพี่
ห้อง deluxe room
Deluxe ก่อนใช่ไหม
อ่า deluxe ก่อน
Deluxe นี่คืออะไรพี่
deluxe ก็คือห้องใหญ่ขึ้น มีอ่างอาบน้ำมี amenity ใหญ่ขึ้น
พูดกันภาษาบ้านๆก็คือห้องห้องพิเศษอะห้องห้องใหญ่
ใช่ใช่ใช่คือห้องห้องเราจะมีสามสาม type นะสามแบบในห้อง
ห้องแพงสุด อ่ะ
superior เริ่มต้นที่ superior แล้วก็ deluxe
Superior Deluxe
อ่าฮะ
แล้วก็
แล้วก็จะมี Family Room ก็คือห้องแบบสำหรับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งสำหรับชั้นนี้ชั้นอะไรนะพี่ชั้นสี่
ชั้นสาม
ชั้นสามนะครับ มีบริเวณดาดฟ้าออกมาเดินเล่นได้ครับสำหรับท่านใดสูบบุหรี่ก็สามารถเดินออกมาได้เนี่ย เห็นวิวจังหวัดขอนแก่นครับ from Green Hotel. It's like smoking area from the third floor.
มีอ่างอาบน้ำ
This is deluxe room ครับ ห้อง สามศูนย์สอง ห้อง deluxe room เป็นยังไงครับ What is deluxe room from uh, Green Hotel? โอ้โห ห้องสวยมาก Very beautiful room. Got the king bed, big bed, ที วี โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยห้องนี้ นอนคือนอนที่นี่ดีไหมเนี่ย วันเนี้ยไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
ดูบรรยากาศ
โอ้โห
บรรยากาศ
ใช่เลยครับ มันใช่เลย Television here, mini bar over there. นี่ครับ มีอันอีหยังก็เขาเอิ้นมินิบาร์ตู้เย็น
นี่ว่า
ครับผม โอ้โห
ในห้องก็มี
คืนนี้ห้องนี้เท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบรวมอาหารเช้าสองที่
one thousand three hundred baht or it's about thirty-five dollar. Oh, and this is the the bath bathroom. โอ้โหซีอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในเลยครับ มองงี้เห็นหมดเลย โอ้ สุดยอด ก็ include two breakfast เป็นอาหารเช้าสองมื้อนี่ทำไมพี่
อ่าอาหารเช้าอาหารเช้าสองคนสองคน
อ๋อสำหรับสองท่านครับ include two breakfast อาหารเช้าสองคน สบายสบายโอ้ห้องน้ำใหญ่นี่เข้ามานอนในนี้ก็ได้นะเนี่ย
ห้องน้ำใหญ่มี bathtub มีอ่างอาบน้ำด้วย
โอ้ มี shower มี bathtub อืม โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูห้องไหนต่อเลยพี่
มีห้อง superior มีตู้เซฟมีเอ่อ
โอเค โอ้ มี safe box มี
มีบาร์
bathrobe
มี bathrobe
โอเค
slipper
slipper ห้อง Superior ครับ ห้อง สี่ ศูนย์ เก้า Green Hotel ลองดูสิ อันนี้จะถูกกว่าห้อง
ถูกกว่าอันนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ราคาประหยัด
เป็น the the cheapest one เก้าร้อยเก้าสิบ บาท or is about thirty dollar.
มีอะไรบ้าง มินิบาร์
มีชากาแฟ
television
มีชากาแฟให้
อ๋อชากาแฟฟรี
มีชากาแฟฟรี มีน้ำดื่มสองขวด ไดร์เป่าผม
อืม
Wi-Fi ฟรี
เอ่อฟรี Wi-Fi ฟรี
เอ่
Hair dryer
อ hair dryer
อ๋อนี่สั่งกับข้าวกินบนนี้ก็ได้นะกะเพราหมูกะเพราไก่ chicken basil pork basil มี มีห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำมีระเบียงด้านนอกอีก
ห้องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำจะเล็กกว่าเอ่อห้อง
จิลัก
ห้อง deluxe นิดหนึ่ง แต่มีระเบียงครับ แล้วออกมา
ทุกห้องมีระเบียง
ชมวิวได้ sea view โอ้โห จังหวัดขอนแก่นอยู่ในมือท่านแล้วครับ Welcome to Khon Kaen Green Hotel ห้องประชุมครับ ห้องประชุม Green Hotel ครับ This is Green Hotel Orchid Conference Room also have
โอ้โห โอ้โหป้านะนะฟันไปทางรถไฟ บี ที เอส นะต้องให้ผมเคี้ยวให้ไหมฮะไม่ต้องนะค่อยๆดูดนะนี่เส้นเหนียวนุ่มนะป้านะไม่ต้องเคี้ยวนี่ละลายในปากเลย
งานและส่งเสริมให้เกิดความช่วยเหลือกัน เพื่อให้งานต่อเนื่องและราบรื่น การประสานงานคือความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงานเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายในระยะเวลาที่กำหนด การประสานงานทำให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ประหยัดเงินเวลาลดความขัดแย้ง ป้องกันทำงานซ้ำซ้อนและเพิ่มขวัญกำลังใจ มีภาพของการประสานงานนะครับนี่เห็นไหมต้องประสานกันดีไหมอย่างนี้ ตัวเล็กต้องอยู่บนตัวใหญ่ต้องอยู่ล่าง ถ้าเอาตัวเล็กมาอยู่ล่างพอดีหน้าแหกพอดีเออนี่เขาเรียกวิ่งสามขา จริงๆนี่ถ้าเราเอาเอาดอกันนี่อาจารย์จะเล่นเกมนี้ วิ่งสามขาแต่ดูหน้าพวกท่านแล้วคงไม่เล่นครับ เด็กน้อยร่วมใหญ่ไปหนานะเออนะนึกถึงภาพนะถ้าพลาดกี่คน
ร้อยเก้า
อันนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ เป็น Green Hotel โปรโมชั่นลีโอสามขวดร้อยเก้าสิบแปดบาท บวกยำหรือไก่ทอดครับ This is promotion from Green Hotel with a Leo three bottom one hundred ninety-eight plus a spicy seafood salad or fried chicken. Very good. ตอนนี้กำลังตามพี่เขาไปเบิ้ง
ร้อย ไม่เดียวเพราะว่า
ห้องห้องครัวครับ ที่ Green Hotel ครับอู้กำลังทำอะไรอยู่น่ะ น่าสนใจ ผมเข้าไปดูหน่อยได้ไหมพี่เขาทำอะไร
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
นะ นี่ ห้องครัวครับอุ้ยพริกเต็มเลย สุดยอด
น้องจอยทำอะไรอ่ะวันนี้ทำอะไรช่วยฮะ
ต้มโค้งค่ะ
เขาต้มโค้ง
เออแล้วต้มโค้งเหรอ เย่เฮ็ดอีหยังอยู่นี่
ใช่จ้ะ
เฮ็ดอีหยังอยู่นี่เย่ต้มโค้ง
ต้มโค้งจ้า
ฝรั่งฝรั่งมาหลายบ่
ค่ะกะ
มีฝรั่งมาบ่
นี่อยู่จ้ะ
แนะนำหน่อยครับใส่อีหยังลงไปแน่
มีข่ามีตะไคร้
ข่าตะไคร้พริก
พริก
กระแดง
หอมแดง กระชายค่ะ
กระชายโอเค มีข่าครับก็ she put uh ginger chili เอ่อ lemon grass red onion โอเคครับ that's it and the dressing seasoning over there อ๋อนี่ปรุงปรุงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ใช่
ขอถ่ายไปอวดเพื่อนๆหน่อยนะ
อายค่ะ
เอาแล้วมันจะผสมกันยังไงผมงงมากเลย
ค่ะปรุงก่อนค่ะเดี๋ยวอันนี้
เออ
ผัดให้มันหอมแล้วค่อยเอาลงค่ะ
เออเว้ย
อ่าผัดผัดให้หอมให้ขึ้นจมูก
ผัดให้มันหอมให้
เออ
อืม
มันไม่กลิ่นหอม
ใช่
เนี่ย
ก่อนค่ะ
ถ้าต้มเลยปั๊บกลิ่นมันจะไม่ออก
มันเป็นเสน่ห์อาหารไทยใช่ไหม่พี่
ใช ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่แบบใครจะใส่ใส่ลงไปได้หมด
ถูกต้องถูกต้องมันต้องมันต้องคั่วให้กลิ่นมันออกก่อน
เออใครจะไปรู้ปกติเขาก็ใส่กันไปนู่นกันหมด
ใช่ใช่มันไม่อร่อยมันไม่อร่อยเออ
ใช่ไหมกลิ่นมันก็ไม่ออกไม่ค่อยออก
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ นะกลิ่นหอมออกมาแล้วไหมนะ
ใช่
ใช่
แล้วอรรถรสมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ สูตรลับของ Green Green Hotel
อืม
ต้มโค้ง
กะ ครับขอแนะนำนะครับอ่าโรงแรม Green Hotel จังหวัดขอนแก่น ถ้าผู้ใดมาก็มาซิมอาหารได้ห้องพักก็เยี่ยมครับก็ มา ชิมดูครับอาหารอยู่ที่นี่ นี่สูตรต้มโค้งไม่หวงเลยสดๆนี่ครับทำทุก หม้อต้องชิมครับ ถ้ากุ๊กคนไหนไม่ชิมผมว่ายังไงยังไงมันไม่มีทางเป๊ะทุกหม้อเพื่อความชัวร์ครับนะ ขาดอะไรครับเติมหน่อย
ตื่นเต้นเลยเห็นไหม
<laughs> อ่าเอามาเอากล้องออกมาหน่อย <laughs> เหงื่อแตกเลย <laughs> โอเค นี่ครับสุดท้าย and the last one they just put uh, everything chili the seasoning ingredients into the soup we call tom krong or the spicy soup Green Hotel style.
อ๋อ
แล้วก็จะใส่ใส่เนื้อใช่ไหมพี่
มีเราจะทอดปลาให้แล้วค่ะ
อ๋อปลานี้เหรอ
เป็นมันเป็นต้มโคล้งปลากรอบ
อ๋อ
คือเอาน้ำซุปมาใส่
เยี่ยมเลย ไม่เหลือไหมขอชิมหน่อยได้ไหมพี่
อันนี้ยังยังไม่ได้ปรุงค่ะเดี๋ยว
เหรอ
รอใส่น้ำก่อน
อ๋อเราใส่น้ำก่อนนะโอเค เตรียมเห็ดทำอะไรนี่พี่
ใส่ในน้ำใส่ในต้มโคล้งค่ะ
แต่ไม่แน่แบบว่ารายการของน้องเขาอาจจะแบบลุยๆไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมป่าป่าลุยๆบางที
มันเป็นรุ่นนิดนึง
เอาโอเค
ถ้าเกิดออกเป็นอาหารจ๋าเลยบางทีมันก็จะอีกแบบนึง
อ๋อเออเออไม่ส่วนใหญ่มีแต่เป็นแบบเป็นทีมมา
ก็เซ็ตเรียบร้อยแล้วครับต้มโคล้งสูตรฉบับ Green Hotel เดี๋ยวจะมาลองชิมสักนิดนึง เดี๋ยวให้พี่เขาไม่รู้เขาจะจัดให้ชิมแบบไหน
เอาถ้วยเอาถ้วยกับช้อน
เอาเอาเอาแบบชิมนิดนึงนะพี่นะ <laughs> เดี๋ยวติดใจ <laughs> อันนี้เดียวพอ
โอ้ลุยเดียวเลยเหรอคะนี่
ใช่
โอ้
เอ็ดน้องหลายเด้อผมจะอิ่มก่อนนี่ผมจะไปกินของข้างนอกอยู่เลย
เอาลองชิมดูก่อน
เออเห็ดหน่อยนึง
แล้วก็ Nam Phrik ลงเรือ
ปลานิดนึงเออ
แล้วเดี๋ยวไปนั่ง
แล้วก็เดี๋ยวไปนั่งทานเหรอ
นั่งชิมเอ่อซะหน่อยกับกับข้าว
ทานตรงนี้เลย
เอาเลย
ตรงนี้เลย เรา ลุยอยู่แล้ว
เอาให้หนู
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้พี่
พอแล้วพอละอ่า
โอเคขอบคุณนะครับ
ระวังร้อนค่ะ
ก็นี่ครับเป็นต้มโคล้งครับ This is a spicy fish ต้มยำ or we call ต้มโคล้ง ของแท้ต้องกินบนเขียงครับกินแบบนี้กินบนเขียง กินเทิงเขียงครับ นี่ครับเดี๋ยวพี่นะรูปก็จะเห็นประมาณนี้ ขอบคุณนะ ก็วันนี้ผู้จัดการหรือพี่พี่เป็นผู้จัดการ
ด้วยกันครับ
ฝ่าย
ฝ่ายปฏิบัติการ
ฝ่ายปฏิบัติการครับเขาพามาชิมถึงในครัวก็ฝากพี่เขาด้วยครับพี่คนนี้ครับใจดีพี่อะไรเอ่ย
ที่ยิมครับ
พี่ยิม ก็มาที่ Green Hotel นะติดต่อพี่ยิมนะ If you come visit uh, Green Hotel just contact พี่ยิม โอ้โห มันเผ็ดจัดจ้าน spicy very good สุดยอดเลย อืมยังกินกับข้าวเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราออกไปชิมข้างนอกกัน อร่อยจริง โอ้โหต้องมาลองนะพลาดไม่ได้ never miss แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งครับแนะนำนิดนึง Nam Phrik ลงเรือครับเป็นเอ่อ spicy chili paste with a minced pork Nam Phrik ลงเรือครับก็จะชิมอีกอย่างหนึ่งเอาพี่รบกวนวาน พี่ยิมครับ โอเคครับพอแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกินกับข้าวข้างนอกชุดใหญ่แล้วผมชิมอันนี้ก่อน Nam Phrik ลงเรือ อื้อหือมันได้กลิ่นกะปิ มันออกเค็มๆ หวานๆ salty and sweet. Oh, very good. You should eat with rice. น่าจะกินกับข้าวนะ จะอร่อย ก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับ นี่คือน้ำพริกลงเรือที่ผมชิมเมื่อกี้แล้วก็นี่คือต้มโคล้งเนาะที่ผมชิมเมื่อกี้เหมือนกัน ก็จะลองชิมให้ดูครับ ยาวๆไปเลย กะทานข้าวนำกันเด้อครับ โอเค
อ่าโอเคเลย
โอเคครับพี่ขอบคุณ ทานข้าวด้วยกันครับผม First, just wanna grab some um, น้ำพริกลงเรือ or the special chili paste with a minced pork at a Green Hotel here. พี่ขอน้ำพริกน้ำปลา Here, very good plate. Uh, just mix with uh, the soup. Shrimp. Here you go. นี่ครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ Spread it out. Waiting to feast. อ๋อขอบคุณครับพี่เนี่ยพี่น้ำปลามาแล้ว อื้อหือ It's salty with the egg, salty with the egg, sweet with the minced pork, spicy with the ต้มยำโอ้โหแซ่บคักแซ่บแน่ครับ อืม อื้อหือ อืม อร่อย สุดยอดเลยว่ะ เขาไม่เอาถ้วยมาให้ผมตัวจับอันนี้เลยแล้วกันนะ It's like um ต้มยำกุ้ง creamy, spicy, sour. อืม And this is we call Nam Phrik น้ำปลา Just grab the chili and grab some shrimp. Oh. This is a promotion with a beer, three bottom, two hundred baht or six dollar with a fried chicken. Mm. It's like seafood tom yum, ต้มยำกุ้ง อื้อหือ กุ้งนี่สดมากเลยนะ กรอบ ผู้ใดโทรมาเนาะแบบนี้เนาะ ก็ขอแนะนำนะ Green Hotel at Khon Kaen Thailand locate nearby บัณฑิตเอเชีย or or opposite of uh, ราชมงคล Institute uh, locate uh, on ประชาสโมสร Road. You can also ask taxi for from the bus station. Is ไปกินข้าวยัง
เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวโกแป๊ะจ่ายให้นะอูสั่งอะไรโกแป๊ะว่าจะสั่งไอ้นั่นน่ะ
เหรอ
ไอ้อะไรอ่ะเขาจะมีส้มตำทอดอ่ะมีไหม
เหรอ
จะมากินกับอูอ่ะเออเอาเนาะ
เอามาดิ เออ
สั่งส้มตำทอด ยังหาอูนึกว่าอูยังไม่เสร็จ เดี๋ยวนั่งกินด้วยกัน
อืมอืมก็เอายังไม่ได้กินข้าวเลย
เขาไปดูเขาทำไหม
ไปดูมาแล้วนี่จะชิมเนี่ยชิมยาวเลย
อ๋อเนี่ยเหรอนี่เขาทำให้เนี่ยเหรออ๋อ
ใช่
อันนั้นไว้พรุ่งนี้แต่โกแป๊ะกินข้าวแล้วกินมาจากห้องนี้
ได้ครับพรุ่งนี้ก็ได้
เนาะ นี่ก็แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโกแป๊ะจ่าย